ส่วนพริษฐ์เองนะคะพริษฐ์เพนกวินพริษฐ์ชีวรักษ์นะคะ ก็บอกว่าโดนไปอีกสองหมายค่ะ ก็จะเป็นหมายเรียกตามข้อหามาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง นะคะ โดยเขาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook ค่ะ บอกว่าหมายเรียกข้อหา หนึ่งร้อยสิบสอง มาให้อีกสองหมายแล้วจากการปราศัยเมื่อ สิบเก้า ถึง ยี่สิบ กันยาแล้วก็ สิบสี่ พฤศจิกายนนะคะ
ส่วนคนที่ยังไม่มีชื่อเป็นผู้ต้องหาหรือเป็นผู้ถูกหมายเรียกเนี่ย ก็อย่าเพิ่งเบาใจนะคุณนันทิยา
ค่ะ
อย่าเพิ่งสบายใจโอ้ไม่มีชื่อฉันสบายแล้วนะกลับไปเล่นเกมที่บ้านต่อได้
ค่ะ
แต่โดยข้อกฎหมายเนี่ย ข้อกฎหมายมันมีอยู่
ค่ะ
มีผู้รู้ทางกฎหมายหลายท่านเลยเนี่ยนะครับออกมาบอกว่าแบบนี้เนี่ยนะ คือการไปชุมนุมตรงนั้นเนี่ยหนึ่งมันเป็นที่เอกชน
ค่ะ
แล้วถ้าเขาเสียหายเนี่ยเขาฟ้องร้องได้และที่สำคัญเมื่อวานธนาคารไทยพาณิชย์สาขานั้นเนี่ยปิดทำการหนึ่งวัน
ก็ถ้าในแง่ในแง่ของธุรกิจคือเสียหายนะคะเสียหายค่ะ
เสียหาย นะครับ ทีนี้มาดูข้อกฎหมายกันหน่อยนะครับจะได้ไม่เบาใจนะ
ค่ะ